เรามาอัปเดตมีดกุรข่าสำหรับล่าสุดนี้นะคะว่ามีเล่มไหนที่ว่างบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากนี่เลยพี่ใหญ่ก่อนเลยนะคะ ก็คือ หมายเลข2นะคะ ก็ต้องบอกว่าหมายเลข2นี้นะคะ มีความยาวอยู่ที่เท่าไหร่16นิ้วนะคะ นี่ ต้องมีโน้ตนิดนึงนะคะ โอเค16 นิ้วนะคะ16 นิ้วก็ต้องบอกว่าสำหรับเล่มนี้นะคะ เป็นเล่มที่ใบมีดของเขาก็ยาว 16 นิ้วเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาทำใบมีดมาจนสุด ปลายด้ามนี้เลย นี่เลยนะคะ นี่แต่ว่าเฉพาะใบมีดนะคะที่เห็นโผล่ออกมาตรงนี้ก็จะอยู่ที่ 10.5 นิ้วค่ะ เล่มนี้นะคะก็เป็นเล่มที่มีใบมีดที่ยาวแล้วก็มีการตอกหมุด นะคะแล้วก็ด้ามไม้เป็นไม้กุหลาบนะคะเป็นไม้เนื้อแข็งเลย สำหรับความหนาของใบมีดนี้นะคะก็หนาอยู่ที่ 10 มิล นะคะแล้วก็ลดหลั่นกันไปนะคะ ความกว้างของใบมีดนะคะกว้างสุดก็อยู่ที่ประมาณ 6 cm แล้วก็ นะคะ ความกว้างตรงโคนตรงนี้อยู่ที่ 3.5 cm โอเคนะคะเล่มนี้นะคะเป็นเล่มที่มีความยาวนะคะน้ำหนักของเขาก็จะหนักอยู่ที่เกือบกิโลเลยนะคะน้ำหนักอยู่ที่953 กิโลกรัม หนักเลยนะคะ วางไว้ก่อน ปลอกของเขานะคะนี้ก็คือจะเป็นปลอกหนังควายน้ำนะคะที่เนปาลเนี่ยจะเรียกว่าเป็นควายน้ำนะคะแล้วก็เล่มนี้จะมีลูกมีดมาให้ด้วย2เล่มซึ่งก็เป็นมาตรฐานของเขาเลยนะคะก็คือเป็นแบบ ไว้ใช้อรรถประโยชน์นี่จะเป็นแบบคมๆแล้วก็อันนี้เป็นแบบใช้ลับมีดนะคะ นี่ก็จะมีมา2เล่มด้วย นี่ค่ะ หมายเลข2ซึ่งรอเจ้าของมายืนยันนะคะ นี่ ตอนนี้ก็มีท่านที่เล็งไว้อยู่หมายเลข2นะคะเดี๋ยวรอแจ้งกัน confirm อีกทีหนึ่งแล้วก็หมายเลข4หมายเลข4ก็ต้องบอกว่าย่นย่อหมายเลข2ลงมานะคะเห็นอย่างนี้นะคะ4กับ2เนี่ยดูเหมือนจะห่างกันในเรื่องของขนาดอันนี้ของเขาอยู่ที่14นิ้วนะคะและอันนี้ก็คือ16 นิ้ว นะคะก็ ต่างกันเลยนะคะต่างกันเห็นได้ชัดโอเคมาดูที่หมายเลข2หมายเลข4ดีกว่านะคะ หมายเลข4ก็ ความยาว14นิ้วใบมีดนะคะใบมีดของเขาอยู่ที่10นิ้ว โทษที9นิ้วค่ะนี่สเปคดูเลยแล้วกันนะคะ ใบมีด9นิ้วน้ำหนักก็อยู่ที่ครึ่งกิโลกว่าก็คือ571กรัมนะคะเมื่อกี้นี้ราคาอยู่ที่ 6,800 บาท เล่มใหญ่นะคะเล่มนี้ ส่วนเล่มนี้ก็คือราคาอยู่ที่ 5,900 บาทค่ะ โอเค สำหรับเล่มนี้เรามาดูเรื่องของสัดส่วนความหนาของใบมีดนี้นะคะ หนา 11 มิล ซึ่งหนากว่าอันเมื่อกี้นี้เลยนะคะ ที่วัด ล่าสุดนะคะ นี่ถือว่ามีใบมีดที่แข็งแรง แล้วก็มีความหนา แล้วก็ ความกว้างของใบมีดกว้างสุดก็ 5 โดยประมาณ 5 cm แล้วก็ตรงนี้อยู่ที่ 3 ประมาณ 3 นะคะ 3 cm 3 เซน นี่ค่ะ ก็เป็นไม้กุหลาบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเล่มนี้ความยาวจะอยู่แค่ใบมีดจะยาว ที่ 9 นิ้วนะคะ แล้วก็เช่นกันนี่ก็เป็นปลอกหนังควายน้ำนะคะ นี่แล้วก็มีลูกมีดมาด้วย 2 เล่ม นี่เลย นะคะ นี่ โอเค หมายเลข 4 และเล่มน้องเล็กเลยนะคะ เป็น สีขาวนะคะ เห็นสีขาวแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นเล่มหนังควายเผือก ซึ่งก็หายากนะคะสำหรับควายเผือก แล้วก็ด้ามจับของเขาตรงนี้ก็คือเป็นด้ามเขาจามรี ใบมีดของเขานะคะ สเปคหมายเลข A ก็คือความยาวอยู่ที่10 นิ้วใบมีดนะคะ จริงๆใบมีดอะยาว 10 นิ้วเหมือนกัน นะคะ ใบมีดนี่คือยาว 10 นิ้ว นี่แต่ว่าเอาเฉพาะที่เห็นตรงนี้อยู่ที่ 8.5 นิ้วนะคะ น้ำหนักเบาๆเลยอยู่ที่ 238 ราคาก็คือ 4,600 บาท เล่มนี้ถ้าเกิดสนใจอย่างไรเดี๋ยวจะลดราคาให้ด้วยนะคะ เพราะว่าตรงนี้อาจจะมีรอยนิดนึงนะคะ ซึ่งอาจจะต้องไปหาทางขัดนะตรงนี้เห็นไหมคะ นี่ โอเค กล้องจะดีเลยนิดนึง นี่อัดมาประมาณ 3 รอบค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือน มันจะมีซ้อน แต่โอเคไม่เป็นไร อัดกันต่อไปเพื่อมารีวิว นะดีเลย แค่นี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าดูแล หรือไม่ผ่านเดี๋ยวว่ากัน ว่างกับเล่มนี้นะ เดี๋ยวรอเจ้าของ นะว่าจะเป็นไงเนาะนี่ นะคะ เล่ม โอเค จึ๊บ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการมารีวิวครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิป ไปรอดไหมนะคะ คือน่าจะเป็น นะจริงๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ มากดไลค์ด้วยนะคะ